สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตแม่น้ำยาวอีกนะคะ แม่น้ำยาวยัง มีน้ำขึ้นสูงอยู่นะคะ เพราะว่าฝนตกมาอีกนะคะ ทางผู้นำเขาก็ประกาศให้ระวังนะคะ ให้บ้านที่อยู่ริมน้ำระวังตัวนะคะ น้ำยังขุ่นแดงมากนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่เป็นสะพานหนองหลายทุ่งเจริญนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะเพื่อนๆ ไหลมาจากฝายนะคะ นี่ค่ะเป็นฝายนะคะ ประตูฝายก็เปิดทุกบานแล้วนะคะ แต่ดีหน่อยนะคะ ไม่มีผักตบชวา เพราะว่าเราทำการตักไปแล้วนะคะ ก็เบาใจหน่อยนะคะ ไม่มีผักตบชวาขวางทางน้ำ
จะโลภเอาเงินทองของสามีกา เป็นภรรยามีตัณหาลิงลูคดโกงเงินผัวเอาไปหนัวหัวจู ฟันข้อที่แปดจะแยกความหมายมีหม้อโอ่งหลายใบ วางไว้หน้าบ้าน มีแม่ยิงป่อใจ ช่วยกันขนน้ำเทลงวันค่ำในหม้อโอ่งแกนเดียว หม้อโอ่งมีหลายแต่เขาบ่แลเหลียว ตักใส่โอ่งแก่นเดียวน้ำเต็มเลยหน้าบ้าน พระเจ้าได้ทำนายเรื่องหม้อน้ำหมู่นั้น ร้านค้าน้อยใหญ่เฮาจักได้หัน ผู้คนจะชวนกันไปเข้าร้านใหญ่กว้าง แอวศูนย์การค้าที่ใหญ่โตสูงล้ำเหมือนเฮาตักน้ำเติมหม้อโอ่งที่มันโต ใส่ของมีราคาชอบนินทาพาโลทำบุญวัดใหญ่โตคุยโวกึดตื่นวัดตัวบะเกยเข้าไปไหว้พระเจ้าวัดอื่น ทำนายข้อตีเก้าในเมืองเก่าคนหนีเหมือนสะโบกครณีตัดเกืองกลางน้ำคุณ หิมนองน้ำใสแต่ตั้งในน้ำคุณฝูงสัตว์จะบุบุญกินน้ำคุณตั้งใน วัวควายจ้างมานกกาเกยอาศัยจะบินจากไปหาน้องไม่น้องกว้างจะเกิดความซบเซาน้องเก่าจะเริ่มราง ทำนายว่าในเมืองคนจะปากันนี้โดนขูดรีดภาษีผู้ดีอยู่บ่ได้ จะโยกย้ายโรงงานไปอยู่ที่ใหม่โรงงานจะย้ายไปอยู่ตามชายแดน ตกเหนือออกใต้เขาจะหนีไปแปลงในเมืองหลวงของแปงเรื่องภาษีจะขึ้นหิมน้ำนองใสแต่ตั้งในจะคุณ ข้อตีสิบหุงเข้าแต่สุกบะเต้ากันจะสุกไม่เป็นสารเอาใส่จานกินบะได้ พุทธทำนายความฝันเอาไว้บ้านเมืองจะฮ้อนไหมฟ้าฝนจะบดี มีแดดมีลมลมหลวงหัวปีบางภาคกับฝนดีบางที่กับน้ำคอนเหมือนข้าวสุกบะเต้ากันมีทั้งแข็งทั้งอ่อน ฝนตกมาทั่วฟ้าเข้ากาจักตายเป็นกรรมทำนายของพระพุทธเจ้ ข้อ11เอาเงินไปแลกของเปรี้ยวเน่าเหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าขาดศีลธรรมวินัย ปลอมตัวมาบวชแสวงหาปัจจัยขาดพระวินัยเล่นไพ่กินเหล้าเหมือนเอาแก่นจันทร์ไปแลกของส้มบูดเน่า ตานฮือจ้างตานกินฮือจ้างกินตานฮือตนบ่มีศีลมันจ้างได้บุญน้อย ข้อ12 13บาหินจะลอยบาน้ำจะจมบาหินจะฟู คนผ่านฮ้อนไม่เคฮือไว้นับถือบาหินเปรียบศัตรูคมคู่เจ้าบ้านคนมีศีลธรรมกำลังจะจมน้ำ บางคนสวยงามใจดำเหมือนผีสาวน้อยสาวจีไปเอาผัวเท่า ทำนายเขียดน้อยคบกินงูเห่าคนรวยผัวเท่ามีเมียหลายคน ได้ตกเป็นทาสเงินปอขาดทงกิเลสนักเกินไปลงสาวน้อยงูเห่างูจองจะตายย้อนเขียดน้อย พญาหงทองแวดล้อมหมู่กาจักหันมีมาวันนาพร้อมเสียง เปิ้นว่าฝูงแกะจะไล่กินเสือเหลืองตระกูลไพ่จะครองเมืองทำตัวอัปรี